อยู่เหี่ยวทับมันแฮม อืม
ตั้ง ตั้ง เหม็นเหนียวเลยอีสุสี เหม็นมันมากะ
ก็บอกหัว ขวางหัว โอ้โห
เร็วโอ้ เร็วเร็ว เร็ว เร็วคบกัน เร็วขึ้นมาเร็วเร็ว เร็ว
เอาเร็ว
โอ้ โอ้ประสานอินละ
เร็ว
เร็วสีเร็ว
สีเร็ว
สีเร็ว สีเร็ว
จ้างเร็ว
สีออกมา
จ้างเร็วจ้าง จ้างเอามา จ้างมา
คือไข่ไก่อะจ้ะ
อืม ขาง
เนี่ยเดี๋ยว
ขาง เร็ว เอาเร็ว
เดี๋ยว
จ้างเร็วจ้างเร็ว
โอ้ยมันจ้างนะกำลังนั่นนะจ้าง เร็ว บ้านจะข้ามไปเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็วจ้างอู้
ไวเร็วแห่นะเนาะ จ้าง
เออน้ำจ้างไม่เร็วนะ
อืมไวแบบไวของอ่ะ
จ้างเร็วจ้างอู้จ้างจ้าง
เอาดอกจะไปไหวยังปุ่นนะ
จ้างเร็วเร็ว
พอดอกพอดอก ไอ้ห่าเนี่ย
กลัวเขาลูก
เออมันกลัวเขารู้เว้ย มาเร็วอ่ะมาละ